สนับสนุนโดยแชมพูขจัดรังแคเคลียร์
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สปรัชญาเปรมนันท์ครับ
และหวานหวานอรุณภาพนิจรุนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
The Poll
เข้าใจความต่าง
อย่างมีสไตล์
รายการที่จะนำเสนอความคิดที่หลากหลายในสไตล์ของคุณเองค่ะ
เพื่อให้คุณเข้าใจทุกความต่างด้วยความเข้าใจครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และประเด็นในวันนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจคอละครแน่นอน
ชอบมากชอบดูละครมากครับ
เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้นะคะ เป็นละครผีค่ะ เรื่องกี่เพ้า
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะได้เจอผีนะคะมาหาเราในสองแบบนะคะ ถ้าจะต้องเลือกจริง ๆ ว่าเราจะต้องเจอแบบไหนเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมลองเลือกดูนะคะ ว่าแบบที่หนึ่งก็คือเขามาแบบผมยาวแล้วก็ค่อยๆห้อยหัวลงมาหาเราพร้อมกับกระชากขาเราอย่างแรงนะคะนั่นคือแบบที่หนึ่งแบบที่สองก็คือมาเป็นตัวตัวนั่งอยู่บนหน้าอกเรานะคะ แล้วก็จ้องหน้าเราเหมือนจะอาฆาตแค้นเรามากๆ ให้เลือกค่ะ ว่าถ้าต้องเจอผีสองแบบนี้จะเลือกแบบไหนค่ะ
พี่เฟิร์สเลือกแบบไหนคะ
ไม่เลือกเลยครับไม่เอาสักตัวเลยครับผม
สุดยอดเลยนะคะอ่ะงั้นไปฟังกลุ่มตัวอย่างเฉพาะของเราดีกว่านะคะ ว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเขาเลือกแบบไหนค่ะ
ไปเลยครับ
น่าจะเลือกแบบห้อยหัวลงมาค่ะ
ห้อยหัวเหมือนกันแบบมันค่อยๆมาใช่ป่ะก็น่าจะมีเวลาหนีนะ
เอาผีห้อยหัวดีกว่า เพราะมันไม่นั่งบนตัวไงพี่
ผีที่แบบจ้องหน้าเลยดีกว่า จะได้เจอไปเลย ไม่ต้องแบบลุ้นตอนมันห้อยหัวลงมา
ถ้าให้ผมเลือกผมเอาที่ห้อยหัวแล้วกัน อยู่บนอกไม่ไหว
เลือกอันผมยาวค่ะ ที่จับขา เพราะว่าถ้าอยู่บนอกเนี่ย หนูคงทำอะไรไม่ได้แน่นอน
เป็นยังไงคะ แต่ละความเห็นโดนๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
โดนสิครับ โดนตั้งแต่รู้ว่าจะต้องมาเจอผีแล้วเนี่ยครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังผลสรุปของผลสำรวจเริ่มที่ออฟไลน์ก่อนเลยค่ะสำหรับกลุ่มตัวอย่างเฉพาะของเรานะคะ ผู้ชายเลือกเจอผีผมยาว ห้อยหัวจับขามากกว่าผีนั่งทับหน้าอกและจ้องหน้าประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผู้หญิงเลือกผีผมยาวห้อยหัวจับขามากกว่าประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสังคมออนไลน์ใน Facebook ของ The Poll เลือกเจอผีทั้งสองแบบเท่าๆกันเลยค่ะพี่เฟิร์สนั่นก็คือประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
และข้อความนะคะ
ส่วนคอมเมนต์โดนๆประจำวันนี้เลยนะครับคือจ้องหน้าดีกว่าเผื่อผีจะให้เลขเด็กแล้วถูกหวย
สุดยอด
ยอมเจอผีดีกว่า
แหมประเด็นผีๆในวันนี้นี่เรียกได้ว่าโดนทั้งสังคมออฟไลน์และก็ออนไลน์จริงๆค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยผีเมรีในเรื่องกี่เพ้าเขาจะเลือกผีแบบไหนกันครับ
ก็ถ้าเป็นแอนนะคะ ก็ขอทางใครทางมันแล้วกันขอไม่เลือกสักอย่างได้ไหมคะไม่ขอมีส่วนร่วมค่ะ
ครับทีนี้เรามาฟังข้อคิดดีๆจากพี่ชายใจดีของเรากันต่อเลยดีกว่าพี่ป๊อปวราวุธครับ
สวัสดีครับ หากการจากโลกนี้ไปไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตจริงๆ ดังนั้นก็คงจะไม่สำคัญแล้วล่ะครับว่าเราทิ้งสิ่งใดไว้เบื้องหลังแต่สำคัญที่ว่าเราได้นำสิ่งใดติดตัวไปกับเราในเบื้องหน้าต่างหากครับเพราะทุกคนบนโลกมีความแตกต่างที่รอความเข้าใจและนี่คือเข้าใจความต่าง อย่างมีสไตล์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปมากนะครับ
คะต่อกันในช่วงสุดท้ายเลยค่ะกับ อีทีซี
อี ทีซี
เว็บไซต์ Top สิบ Thailand จัดอันดับผีไทยที่พบบ่อยที่สุดก็คือ ผีในโรงแรมครับ สาเหตุของความหลอนเช่น ได้ยินเสียงเคาะแปลกๆ หรือเงาลางๆผ่านหน้าต่างนั่นเองครับ
ใครมีประเด็นโดนๆ สามารถส่งมาแชร์กับพวกเราได้เลยนะคะ ทาง Facebook ของ The Poll ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะโพล ที วี สาม และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแชมพูเคลียร์
เสื้อผ้า Styling by Harper's Bazaar และอย่าลืมติดตามรับชมรายการของพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการ
เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ